สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครู สัปดาห์นี้มาเจอเจอกับคุณครูแหม่มอีกนะคะ เด็กๆคะสัปดาห์นี้ เราจะไปเรียนรู้หน่วยท่องแดนอาเซียนกันนะคะเด็กๆนะคะเนื้อหาสาระที่เราต้องเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับธงอาเซียนธงอาเซียนเนี่ยมีสีอะไรบ้างนะคะเด็กๆแล้วก็ความหมายของธงอาเซียนตาสัญลักษณ์ของกลุ่มอาเซียน นะคะและเพลงชาติของกลุ่มอาเซียนและก็คำฝันนะคะแล้วก็ภาษาของกลุ่มอาเซียนกันนะคะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะคุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังและ เราไปฟังเพลงนะคะพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เรียนรู้เนื้อหาสาระ นะคะเกี่ยวกับท่องแดนอาเซียนกันนะคะเด็กๆเด็กๆพร้อมไหมยังคะถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูแหม่มมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เพลงที่จบไปนั้นชื่อเพลง The ASEAN Way เป็นเพลงประจำอาเซียน และในหน่วยการเรียนรู้ท่องแดนอาเซียนนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆของอาเซียนกันนะคะ สมาคมอาเซียน คือการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อความร่วมมือกันด้าน การเมือง ความมั่นคง เศรษฐกิจ และสังคมของประเทศสมาชิกอาเซียน สัญลักษณ์อาเซียน คือดวงตราอาเซียน เป็นรูปมัดรวงข้าวสีเหลือง บนพื้นวงกลมสีแดง ล้อมรอบด้วยวงกลมสีขาวและสีน้ำเงิน ซึ่งแต่ละสีก็มีความหมายดังนี้นะคะ สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง ส่วนสีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ธงอาเซียน เป็นธงพื้นสีน้ำเงิน และมีดวงตราอาเซียนอยู่ตรงกลาง คำขวัญของอาเซียน หนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ หนึ่งประชาคม และภาษาทางการที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารหรือประสานงานระหว่างประเทศสมาชิก คือภาษาอังกฤษ ค่ะ สำหรับคลิปการเรียนรู้หน่วยท่องแดนอาเซียน ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าเด็กๆคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ฟังเพลงเกี่ยวกับอาเซียนไปแล้ว เด็กๆคะเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่า ประเทศกลุ่มอาเซียนมีกี่ประเทศคะเด็กๆอ่าสิบประเทศได้แก่ประเทศอะไรบ้างคะอ่าหนึ่งไทยสองมาเลเซียสามอินโดนีเซียสี่ฟิลิปปินส์ห้า ห้าแล้วก็ห้าสิงคโปร์หก หกลาวเจ็ดกัมพูชาแปดพม่าเก้าเวียดนามสิบบรูไนนะคะสิบประเทศนะคะอ่าแล้วก็ ภาษาที่ใช้คือภาษาอังกฤษนะคะอ่าภาษาอังกฤษต่อไปอะไรคะเด็กๆอ่าคำฝัน ของอ่า อาเซียนนะคะหนึ่งวิสัยทัศน์ หนึ่งเอกลักษณ์ นะคะอ่า หนึ่งประชาคมนะคะเด็กๆอ่ะก่อนจะจบคลิปนี้คุณครูแหม่มขอฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพให้อ่าสมบูรณ์แข็งแรงนะคะเด็กๆอ่า ก่อนที่จะออกไปไหน นะคะหรืออยู่อยู่บ้านควรจะสวมแมสทุกครั้ง นะคะ จะพูดกับใครต้องสวมแมสเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆพกเจลนะคะ กินร้อนช้อนกลางกินอาหาร ร้อนๆนะคะอ่า นะคะอ่าแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซนพูดจานะคะพูดจาไพเราะมีสัมมาคารวะนะคะเด็กๆและค่อยพบกับคุณครูแหม่มในคลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย